ผมมื้อนี้แอดมีแนวทางของพระใหม่ นะครับผมหลัง ที่ เมื่อคืนนี้พระใหม่ฝันนะครับ ว่าฝันแบบนี้ แท้ๆแน่นอนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถารุ่นน้ำกันนะครับ ว่าพระใหม่ฝันอีหยังนะครับผม นมัสการครับผม
สาธุสาธุ
ผมพอดีเห็น หลวงพี่ส่ง เฟซมาว่าหลวงพี่ฝันแม่นบ่ครับผม
แม่นฝันต่องวดฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อ๋อ
ฝันเมื่อคืนนี่
มันพอจะเป็นแนวทางบ่ครับผม
ก็เลยว่าสิให้มา แม่นถ้าว่าสิเป็นแนวทางมันก็เป็นได้แต่ว่า เฮาสิตีได้บ่เท่านั้นล่ะ
อ๋อแม่นบ่หลวงพี่ต้องได้ตีอีกแม่นบ่นี่
เพราะว่าก็นั่ง แม่นต้องมัน เพราะว่ามันฝันต่องวดแหมมันบ่เคยฝันจักเที่ยแหม
อ๋อบ่เคยฝันต่องวดจักเที่ยแม่นบ่ครับ
ฝันที่ว่าไอ้ต่องวด แม่นบ่เคยเลยมีแต่มักซื่อๆจั่งซี้นะ
อืม แต่งวดนี้ฝันต่องวดบ่ครับ
แม่นฝันต่องวด
หลวงพี่ฝันว่าจั่งใดครับผม
ฝันเมื่อคืน ฝันว่าไปกับหลวงพี่สองคน
ครับ
ขี่รถปิกอัพไป แต่บ่รู้ว่ารถผู้ใดเนี่ยแต่รถหลวงพี่น่ะเป็นคนขับ แต่มีแม่หญิงไปนำสามคน
ผู้หญิงไปสามคน
มีแม่หญิง
พระ
นั่งไปนำกันนั่นล่ะ
พระไปสองรูป
บัดแม่นพาไปสองลูกบาดนี้เป็นลมอยู่ในรถน่ะ
หลวงพี่บ่ครับเป็นลม
เป็นลม แม่นเป็นลมหมดสติไปเลย
อ๋อครับผม
บาดนี้พอมาฮอดเรือนงาน พอมาฮอดเรือนงานบาดนี้ก็เลยลงรถ แต่เจ้าของ ใส่ ส่งสีเหลือง
ครับ
แต่ใส่เสื้อธรรมดา
ครับ
บาดนี้ก็เลยถามเพิ่นเอ้า ละ จีวรชุด จีวรผมเนี่ยครับก็เลยเพิ่นก็เลยซี้ขึ้นไปเทิงเต็นท์
ครับ
พุ่นไปห้อยอยู่เทิงเต็นท์พุ่น บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า ไปห่มบ่ได้เด้สึกแล้วเพิ่นว่าเอ้า
เอา
ผมสึกตอนไหน เอ้าสึกแล้วมีหญิงสึกให้แล้วเอ้า มีหญิงสึกได้บ่ครับก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เอ้า ถ้าสิบวชอีก ก็ถ้าบุญเดือนสี่ เอ้า
อ๋อ
คือสิท่าบุญเดือนสี่ เพิ่นก็เลยว่าเขาเจ้าสิจัดบุญกฐินอยู่ถ้าบวชบุญเดือนสี่เพิ่นว่า นั่งไห้เดะบาดนี้ว่าเจ้าของสึกแหม
อ๋อ หลวงพี่นั่งไห้เลย
บ่อยากสึกแหม
ครับ
เออบ่อยากสึกผมบ่อยากสึกแหมผู้ใดสึกให้ผมบ่แม่หญิงสามคนไปนำกันนี่เขาสึกให้แล้วเพิ่นว่าเอ้า
อ๋อ แม่หญิงสามคนสึกให้พระ
แม่หญิงสึกได้บ่ก็เลยว่าจั่งซี้ เออ
ก็เป็นแปลกๆเดะหลวงพี่ฝันแบบแปลกๆเดะผมว่าเพิ่นสิมาให้เลขสามตัวบนเดะนี่
แม่นก็ยังว่าอยู่ นั่งคิดอยู่มื้อนี้ว่าเอ้ามันคือฝันจั่งซี้ว่าแม่หญิงมันสึกได้บ่วะ
ผู้หญิงสามคน
แต่ว่า ฮ้ายมันสิตีจั่งใดก็เลยโทรไปถามว่ามันสิตีจั่งใดอะนะแต่สี่บุญเดือนสี่นี่สี่มันสิมาอีกอยู่บ่
สี่หลวงพี่ บนเดือนสี่ เริ่มแรก
เออเพิ่นว่า
หลวงพี่ไปพระไปสามรูป
สองไปกับหลวงพี่สอง
เอ้าพระ เดี๋ยวพระไปสอง ผู้หญิง
เออพาไปสอง
ไปสาม
แม่หญิงไปสามเออ
ผู้หญิงไปสาม สึกให้พระ ให้ไปบวชบุญเดือนสี่
แม่นสึกให้พระแม่นให้ไปบวชบุญเดือนสี่เพิ่นว่าสึกแล้วห่มผ้าบ่ได้เดะเพิ่นว่าต้องไปบวชบุญเดือนสี่เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจีวรอยู่ด้านบน ผมว่าสามตัวบนหลวงพี่
แม่นจีวรห้อยอยู่ข้างบน
สามตัวบนเลยนี่
ฮะ
สามตัวบน
บ่
แม่น สามตัวบนหลวงพี่มันถ้าพระก็สิเป็นเจ็ด ปกติหลวงพี่นี่จะเป็นเจ็ดแน่นอนเลย พระเป็นเจ็ด
อืม
พระไปสองก็สิ72ผู้หญิงไปสามก็สิเป็นสี่กับสามนี่ล่ะ ก็สิมี723หรือว่า7 724หลวงพี่มีแค่สองตัวนี้หลวงพี่
อืม
ออกสามตัวแน่นอนผมคิดว่า
นี่ล่ะก็เลยว่าโทรมาปรึกษาเบิ่งซั้นเดะมันสิตีเป็นจั่งใดซั้นเดะแต่จีวรน่ะห้อยพู้นแหมอยู่เทิงมุมเต็นท์พู้นแหมหม้องไอ้สูงๆพู้นแหมห้อยไว้ข้างเทิงพู้นแหมเอ้า
จีวร จีวรอยู่ด้านบน
จีวรอิหยังคือไปห้อยสูงแท้ก็เลยว่า
เจ็ดอยู่บนหลวงพี่ เจ็ดมาบน
อืม
ครับจีวร จีวรพระจีวรพระมันก็เจ็ดนี่นะครับสังวรเอ้ยมันเป็นสังขารแปด เครื่องนุ่งห่ม
อืม ยังว่าอยู่เอ้าคือฝันไปจั่งซี้ว่าซั่น
พระให้
ตีคักๆนี่ห้อย
ผมว่าเข้าสามตัวแล้วหลวงพี่
แต่
<coughs>
แม่นแต่ที่รู้ว่าบุญเดือนสี่นี่จั่งใดก็ต้องมีสี่อะบุญเดือนสี่
แม่นหลวงพี่ต้องมีสี่ ผู้หญิงสามคนก็43พระสองก็สิ72เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเลยหลวงพี่งวดนี้ มันก็จะมี ถ้าตีแบบ ลงท้ายก็สิเป็น472หลวงพี่ แล้วก็สิเป็น
อืม
743หลวงพี่
อืม
แม่นหลวงพี่ สองตัวก็มี72กับ43ตีง่ายๆโลด72กับ43แต่เพิ่นก็สิว่า จีวรอยู่บนบ่แน่ จีวรพระนี่พระนี่สิอยู่บนชุดพระน่ะอยู่บน
แม่น แม่นจีวรห้อยอยู่ข้างเทิง
472 นี่อาจสิอยู่บน
สิเอามาห่มบ่ได้เดะสึกแล้วเพิ่นว่าเอ้าสึกจั่งใดน้
อืม สึกแล้ว
อมาคิด โอ๊ยผมบ่อยากสึกแหมไห้บาด
สึกสอเสือนี่บ่เป็นโอ้
ผมบ่อยากสึกแหมว่า
สึก472
บ่
472กับ743หลวงพี่
อืม เนี่ยอันนี้ก็เอามาลองตีช่วยกันเบิ่งก่อนเนาะห่าเที่ย บางคนก็มักจั่งซี้เนาะบางคนห่าเที่ยก็ตีแตกจั่งซี้ เพราะว่าฝันเที่ยใดก็มีแต่เป็นปริศนาแหม
แม่นครับผม อาเที่ยมี FC ตีได้ ตีแตกสามตัวหลวงพี่
แม่น
แต่ผมคิดว่า เนี่ย ผมเลยเอาไว้ทางหลัง72นี่พระไปสองรูป
อืม
ผู้หญิงสามคน ผมว่าสิเป็น43หลวงพี่43ผู้หญิงสามคนนี่สึกให้พระ
อืม
แล้วก็เนี่ย ผู้หญิงนี่บอกให้พระนี่ไปบวชบุญเดือนสี่มันต้องมีสี่อยู่แล้วล่ะ เด่นๆเลย4กับ7ตอนนี้
แม่นแม่นมันต้องมีสี่
4กับ7นี่ มาแท้ๆหลวงพี่
อืม
ดีบ่ดีมันก็สิมา47กับ มันสิมา47กับ37เป็นจั่งซั้นหลวงพี่ถ้าบ่ออกมาชุดนี้นะหลวงพี่ เนี่ย มาหาแอดฮอดเรือนโลดนี่ อยู่ในนี่ล่ะ472กับ743นี่ การันตีฟันธงให้พร้อมหลวงพี่ ถ้าบ่ออกตัวนี้มาหาแอดฮอดเรือนโลดนี่สิพาต้มไก่กิน
อืม <laughs>
<laughs> สิพาลาบเป็ดกิน
ยังว่าไอ้
ออกหลวงพี่ออก
นั่นเนาะคือจัง ที่ว่าไอ้ไปนั่งคุยอยู่เทิงไอ้ หอไอ้พระแก้วหลวงพ่อเนาะ
แม่นหลวงพี่
ที่ว่าฝันว่าไอ้ เห็นพระสองรูปโกนหัวนั่นน่ะ
ครับ
แต่ซุมอื่นบ่โกนหัวน่ะ
ได้เว้าลงคลิปบ่ฮึหลวงพี่
ตีถูกอยู่เด้ เว้าลงคลิปอยู่ว่า9 9659 952 962
อ๋อ ผมก็บ่ได้เขียนลงแหล้ว ผมย้านเลขมันหลาย ผมก็เลยบ่ได้เขียนลง
แม่นนั่นล่ะก็เลยว่าเลขมันสิหลายเด้ก็เลยว่าจั่งซี้แม่นบ่ล่ะคุยกัน
ครับ ครับ ก็เลยเอาแต่111เนาะหลวงพี่
แม่นก็เลยเอา11
ครับ
เดี๋ยววันพระเดี๋ยววันพระสิไปจุดให้เอ๊ะวันพระนี่
ครับผม
วันพระใหญ่นี่ ไปจุดขอกับหลวงพ่อ
อ๋อ ครับ อ๋อหลวงพี่สิไปจุดวันพระนะครับ
แม่นวันพระใหญ่โกนหัววันที่4
ครับ เดี๋ยว สิท่าหลวงพี่พู้นล่ะครับผม FC ท่านไหนที่
โกนหัววัน
แปลปริศนาหลวงพี่ได้นะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม จะคือกันกับแอดบ่นะครับผม เอาหลวงพี่ครับผม มื้อนี้ก็ดึกแล้วก็ ขออนุญาตครับหลวงพี่
เนี่ย สาธุสาธุงวดนี้ให้ได้มันได้3ตัวตรงๆเลยพลาดหลายงวดแล้ว
ครับผม ครับ สาธุครับผม
สาธุสาธุ
ครับ นมัสการครับผม นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางของพระใหม่ อันนี้แอดเป็นคนตีให้นะครับแอดเป็นคนตีอีกแล้ว แอดกาคือมักตีแต่เลขพระใหม่แต่น้อ FC ก็สิถาม <laughs> นะครับผม เพราะว่าแอดก็เคยเข้าเคย ช่วงที่ว่าพระใหม่ ช่วงที่ว่าบ่ทันได้บวชนะครับผมพระใหม่ก็เอาตัวเลขมาให้แอดตีช่วงนั้นก็เข้าดีนะครับผมพระใหม่ก็เลยโทรมาปรึกษาตลอดนะครับ ว่าฝันแบบนี้จะตีแบบใดผู้หญิงเป็นหยังเป็นหยังจั่งซี้นะครับแอดก็เลยตีให้พอเป็นแนวทางนะครับผมให้ FC เอาไปพิจารณาอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้บ่ตัวที่แอดตีนี่นะครับผมบ่แน่ตัวที่แอดตีมาอาจจะมีที่ไปที่มานะครับ อาจจะมีที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับ แต่มันก็มีอยู่เพราะว่าผู้หญิงเป็น4พระเป็น7 2รูปก็สิเป็น2นะครับ หรือว่า เนี่ยนะครับผม พระเป็น7ผู้หญิง4ผู้หญิงมา3คนนะครับก็จะมีที่ไปที่มาแบบนี้แหละครับผม บ่หลายบ่ได้นะครับเนาะ แนวทางนะครับผม ชอบจัดไว้เลยนะครับผม ซื้อไว้ได้นะครับชุดนี้ เลขสวย นะครับเลขงาม นะครับมีเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 90% นะครับผมอีก 10% มันสิขาดอยู่หลักร้อยนะครับผมFC ชอบชุดไหนจับชุดนั้นได้นะครับผม สำหรับ F น้องข้าวปั้น57ออกอ๋อออก755โอ้เสียดายเด้นะครับผมบุญบ่มี น้องข้าวปั้นบอก257 257เพิ่นสิให้อยู่ แต่คือว่าได้เด็กน้อยนะครับผม257ออก75ฮะ
เธอเอิ้นมัน มันกำลังสิลุกแล่นไป
อ๋อ <laughs> เพิ่นบ่ทันได้นอนอยู่นะครับ ถ้ามื้อใดเปิดไฟนี่เพิ่นบ่หลับเลยนะครับผมถ้าปิดไฟปุ๊บนี่หลับปั๊บเลยนะครับผม มื้ออื่นเดี๋ยวแอดจะถามน้อง ตอนเช้าๆให้นะครับผม มื้ออื่นนี่สงสัยไม่แน่อาจจะได้รับโชคของ แม่ตานีซื้อให้น้องข้าวปั้นนะครับผมเพราะว่าน้องข้าวปั้นอาจสิ เห็นนะครับผมผู้ใหญ่ก็ คือสิบ่เห็นนะครับผม57ก็ออกล่าง57อ๋อครับผม นี่นะครับผม เพราะว่ามาช้านิดนึงนะครับผมมาช้าอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้ามาเร็วกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับผมในไลฟ์สดนั้นได้ทุกคนเลยนะครับผม ซอยกันตีนะครับเรื่องสำหรับความฝันของพระใหม่นะครับผม สำหรับ FC ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอดก้าไลฟ์สดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ